สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผม อันดับแรกให้ท่านเข้าไปที่ อินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะครับผมใช้ Safari ครับลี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 สักครู่นะครับผม เข้ามาเลยนะครับให้ท่านพิมพ์ น้อง Google ของเรานะครับผมสักครู่ฮะมันแหลกนะ อ้าวไม่ใช่ครับเน็ตช้า วิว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  Google ของเราครับผมแล้วก็เข้าอีกอันนึงฮะ ปึ๊บ ให้ไปที่ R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  บิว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 น้อง Google เช่นเดิมครับผม ครับให้ท่านหาคำว่า BUKKITGUI นะครับอันหนึ่งมากิดกิวฮะ โอ้โห จากนั้นอีกอันหนึ่งให้ท่านพิมพ์ว่า BUKKIT นะครับ Bukkit จากนั้นนะครับผมต่อไปก็ให้ท่าน เข้าไปที่ปึ๊บปั๊บไว้เย้สักครู่นะครับผม เข้าไปที่ตรงไหนวะลืมนะฮะ ลืมครับ นี่ฮะ เราต้องพิมพ์เวอร์ชันลงไปด้วยนะฮะ 1.5.1 ครับ <coughs> ครับ Bukkit 1.5.1 นะฮะเรามาดู Bukkit Guild นะครับแล้วก็กดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่ เปล่า ตรงนี้พูดผิดครับป่า กดเข้าไปปึ๊บมาตรงนี้กดดาวน์โหลดครับแต่ผมดาวน์โหลดแล้วฮะดาวน์โหลดแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ฮะ ปึ๊บสร้างโฟลเดอร์อย่างนี้ฮะ ผมเปิดเป็นแบบ no IP นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ Bukkit Guild แล้วก็ CraftBukkit ใช่ไหมฮะ โหลดไปวางแล้วคุณก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา เปิดตัวนี้ขึ้นมา รอให้มันโหลดบึ๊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 ด รอให้มัน generate บึ๊ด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  พอร้อยเต็มใช่ไหมครับให้ท่านเข้าไปที่ Super Start นะครับสักครู่ครับผมยังไม่มาเอามานะครับ Super Start คลิกเลือกตรงนี้ นะฮะ แล้วก็เลือก CraftBukkit กด Open แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะว่าคุณเป็น Java 6 32 บิตหรือว่า Java 6 64 หรือว่า Java 7 32 ของผม Java 7 32 ฮะแล้วก็กด Launch Server มันก็จะ generate ขึ้นมานะครับ จากนั้นคุณก็กด Stop ไปนะครับ ปึ๊บ จากนั้นให้ท่านเข้ามาที่ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ server name server name นะครับก็ Funny Melon นะครับผม แล้วก็ online mode อยู่ไหนฮะ online mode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  อยู่ไหนเนี่ย ต้องปรับเซิร์ฟเวอร์ IP ด้วยฮะ 192.168.1.39 online mode นะครับกับปรับเป็น false ฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คสักครู่นะครับ เพราะว่าผมเปิดแบบ no IP ต้องเช็คทุกครั้งนะ192โอเคครับ ตรงครับ จากนั้นก็ สตาร์ทใหม่ครับ ปึ๊บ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 เอาไม่ใช่นะครับ แล้วใครที่ต้องการเล่นกับผมก็ IP อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องใช้ฮามาชินะครับผม ก็เปิด ขึ้นมารอ ใช้ skin ของโมจังนะครับ โมจังฮะสนับสนุนเขาหน่อย ปึ๊บนี่ฮะ Funny Melon นะฮะ เข้าไป ฟืบชเวบปึ๊บ โอ้ยทับ LOGN 1 2 1ครับ โอเคครับ ทับ SPAWN spawn ครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ